โอ้ เปิดคลิปแบบ เรียวๆ ค่ะแล้วก็มาพบกับช่อง อาย เดอะ Family กันแล้วนะคะ เย้ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเปิดตู้เสื้อผ้าไม่ใช่สิเราจะมารีวิวที่เสื้อผ้าที่อายชอบใส่มากที่สุดนะคะว่ามันจะสวยหรือว่าทุกคนจะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็คือว่าขอบอกนิดนึงนะคะว่า อายไม่ค่อยขยันทำคลิปก็เพราะว่าอายต้องเรียนออนไลน์นะคะทุกคนแล้วก็ไม่ค่อยแบบ คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยได้นะคะก็ต้องเข้าใจอายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคนดูจะหายไปเวลาแบบไม่ค่อยทำคลิปนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าเสื้อผ้าที่อายชอบใส่มากที่สุดจะเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นห้องที่แบบ <laughs> ก็ไม่ต้องสนใจเขานะคะนี่จะเป็นทั้งห้องนอนนะคะแล้วก็เป็นห้องดูสิว่ามันรกขนาดไหน <laughs> อันนี้จะเป็นชุดทำงานแม่หรือว่าชุดนักเรียนทั้งหลายนะคะ อ่ะแล้วก็ โต๊ะนี้ตู้นี้นะจะเป็นตู้ <laughs> ทำไมถึงสีฟ้าเนี้ยจะเป็นของอายทั้งหมดเลยค่ะส่วนด้านบนก็จะเป็นชุดนอนนะคะ อ่ะค่ะอันนี้ก็ขอไม่เปิดแล้วกันจะเป็นพวกแบบ นั่นแหละ นี่ <laughs> โอ้โหทุกคน ล่าสุดก็คือ แตกไปแล้วค่ะแม่ก็เลยต้องเอาสกอตเทปนะคะมาแปะไว้โอ้โห ดูดิอันนี้เป็นส่วนของกางเกงนะคะ เยอะมากเดี๋ยวเราหยิบแล้วก็ไปรีวิวข้างนอกดีกว่าเพราะถ้าจะรีวิวตัวนี้คือแบบ ไม่ไหวนะคะมันดูแบบไม่ไอ้นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดีกว่า ทุกคนผ่านไป3ชาติ <laughs> ล้อเล่นก็ชุดโปรดของอายนะคะว่า เอาจริงๆมาคิดว่ามันจะเยอะด้วยแต่ปกติก็คือมันน้อยมาก <laughs> หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆค่ะ นี่โอ้โหแป๊บนึง แม่จะดูคลิปนี้ไหมอ่ะ ก็คือดูไปแล้วก็ต้องเก็บนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่ด่าแล้วก็ทำคลิปนี้จบนะคะก็ที่ไอไม่ทำคลิปยาวเพราะว่า นั่นแหละค่ะ <laughs> ล้อเล่นแม่ไอไม่ดู มั้งนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดแรกกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นชุดอะไรนะคะไปดูกันเลยค่ะ จะเป็นกางเกงนะคะทุกคนนี่เลยเต้นเต้น อันนี้บอกก่อนนะว่าใส่บ่อยมากๆนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูถึกถึกถึกเยอะมากหรือเปล่าหรือว่าไอลบรูปไปแล้ว ไม่เป็นไร โว้ยตกกระจายหมด ตกกระจายค่ะทำอะไรโอเค เต้นเต้นนะคะอันนี้ขอไม่ใส่ให้ดูกันแล้วกันนะคะเพราะว่าขี้เกียจเดี๋ยวให้รูปขึ้นดูกันแล้วกันนะคะ เสียงกุญแจดังโปงลาง
ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลัง
เสียงกุญแจดังโปงลาง เสียงกุญแจดังโปงลาง นั่นเลยค่ะทุกคนชุดนี้ก็เป็นชุดโปรดอีกตัวหนึ่งค่ะ แบบก็ก่อนนะว่ามันต้องเป็นกางเกงขายาวค่ะ ถ้าเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ บอกเลยว่า น้องกับพ่อที่เข้มงวดมากค่ะกฎบ้านอาย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อันนี้นะคะก็เป็นตัวโปรดตัวแรกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็ยกเป็น อันนี้เพิ่งได้มาใหม่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ นี่ อันนี้ไอใส่ไม่ได้แต่ว่าไออยากใส่มากนะคะ ที่แบบเขาเป็นที่แบบซอยซอยเดี๋ยวเราซอยซอยเดี๋ยวเราให้ลูกไปดู มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เอ้ย กลับด้าน <laughs> เพิ่งได้มานะทุกคน นี่เห็นไหมมันจะเป็นแบบเซิร์ฟๆนะคะแบบโหสวยนะคะ เป็นสีแบบเทาๆนะคะ น่ารักมากก็คือใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่า คอดิอุ๊ยลืมไปว่าใส่มาอยู่อะก็คือมันใหญ่มากนะคะ ลองไปแล้วเมื่อเช้าคือแบบ โอเคเดี๋ยว sorry โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีก่อนนะคะอันนี้จะเป็นสีชมพูขายาวนะคะ ทุกคนแบบสวยมากๆ อันนี้มันจะเป็น เสื้อคู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูดึงๆอายได้มาประมาณ2อันนะคะ2ตัวนะคะ จะเป็นเซ็ตคู่นะคะ ทุกคนแบบอันนี้ก็คือมักชอบมากๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเวลาเราถอดกางเกงใช่ไหมมันก็จะมีแต่เนี้ย ติดกับขาแล้วอยู่นะคะ มันก็จะแบบไม่ทำให้ร่วงแล้วก็ตกน้ำได้นั่นเองนะคะ เป็น ชอบมากๆนะคะ อันนี้จะมีอยู่2สีจะเป็นสีชมพูแล้วก็สีเทานะคะ ชอบเดี๋ยวเราดูอันต่อไปกันดีกว่าค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น เสื้อเอลลอยนะคะแล้วน้องก็ไม่ให้ใส่ แต่ก็อันนี้ก็เคยแอบใส่นะคะเพราะชอบมาก เป็นเสื้อสีม่วงแล้วก็เป็นรูปหัวใจ อันนี้ก็คือแบบสวยมากๆค่ะทุกคนฮัลโหล and สวยมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่ชอบอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ใส่ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า น้องค่ะ แต่ว่าเราเคยแอบใส่นะอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่า เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ เป็นสีน้ำเงินออกดำๆนะคะ อันนี้คือสวยมากนะคะ แบบชอบใส่มาก แต่ว่าไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่นะคะ เพราะว่านั่นเลยค่ะ เพราะว่าใส่ได้แต่ว่าจะเป็นแบบเซิร์ฟขึ้นไปข้างในนะคะ แต่ว่า แบบนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่า อันนี้จะเป็นเสื้อเอลลอยแบบลายดอก อันนี้ก็คือแบบใส่บ่อยแล้วก็ <coughs> ฮัลโหล ทำไมเสียงไอเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเป็นแบบนี้วะ โอเค ไม่เป็นไร ก็คือตัวนี้นะคะ เคยถ่าย vlog เรียนออนไลน์ ก็สามารถไปย้อนดูคลิปได้นะคะ ที่ช่อง อาย เดอะ Family ช่องนี้แหละ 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 สวย เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะ ไปนะคะจะเป็น อ๋อ อันนี้นะคะเอาไว้ใส่คู่กับกางเกงสีน้ำตาลเมื่อกี้นี้นะคะ นี่เลย ตัวนี้ก็คือแบบ มันเป็นลายกระดุมสีเขียวนะคะ อันนี้คือสวยมากๆนะทุกคนอ่ะ อันนี้ก็ชอบนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไป อันนี้นะคะจะเป็นเสื้อเอลลอยสีฟ้านะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็มีคน อยู่ข้างหลังเราด้วย แทนแตนตัวนี้นะคะเคยถ่ายแบบบ่อยมากๆ เดี๋ยวเราจะมาดูให้ดูรูปนะคะอ่ะ
โอ้เจี๊ยอ้วนเจี๊ยคนนี้เจี๊ย
นี่คือสวยมากๆอะเป็นรูปเขียนว่า Disney นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นลายสีฟ้าสีชมพูเนอะอันนี้ก็คือชอบมากๆนะคะ นี่ก็บอกก่อนนะว่าชอบใส่เล่นๆอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ ก็ชอบ อันนี้จะเป็น เสื้อฟุตบอลนะคะ แบบนี้เป็นสีชมพู อันนี้เคยถ่ายเป็นลงใน Instagram นะคะ เดี๋ยวให้ขึ้น โอเค
ค่ะทุกคนไอไม่มีรูปนะคะ ก็สามารถไปดูกันที่ IG ไอได้นะคะ เดี๋ยวฝากไว้
ประมาณนี้นะคะ ทุกคนแบบสวยมาก ไปแบบฟุตบอลดูแบบเท่หน่อยอะ ดูแบบเท่ๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะ ท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นแบบ เอลรอยอุ้ย จะบอกว่าอันเนี้ยไอชอบมากเลยนะ แต่ทำไมเราเอามาอันดับสุดท้ายได้เนี่ยมันไม่ใช่นะคะ เราแค่มารีวิวเฉยๆนะ ไม่ต้องจัดอันดับอะไรหรอก ตัวนี้ไม่ค่อยใส่ก็เพราะนั่นแหละค่ะ มันเป็นแบบเอลลอย แต่น้องก็ไม่ค่อยชอบแบบ น้องไม่ค่อยให้ใส่ นี่จะเป็นแบบเอลรอยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหมวกด้วย ตัวนี้บอกก่อนนะว่าสวยมากๆนะคะ แบบน่ารักมาก อันนี้จำได้ว่า ใส่ครั้งแรกก็คือไปเซ็นทรัลนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูแต่แตน อันนี้ก่อนไปเซ็นทรัลนะคะ ทุกคน นี่เป็น เอลรอยแบบนี้นะคะ แบบสวยมากๆเลย ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการ รีวิวชุดตัวโปรดของอายนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เยอะมาก แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็ต้องไปเก็บค่ะ ถ้าไม่เก็บก็คือแบบ จบคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อายด้วยนะคะ บ๊ายบาย